ตม.แมนเชสเตอร์คือตม.ที่โหดที่สุดสำหรับเรามาดูคู่แมนเชสเตอร์กับอาร์เซนอลค่ะแล้วพอเขาได้ยินคำว่าเราจะดูบอลใช่ปะตาเขาวา ทุกคนเราเคยมาทำคลิปเล่าเรื่องตม.ที่ประเทศอเมริกาแล้วก็ฮ่องกงมาแล้วใช่ปะรอบนี้เราไปประเทศอังกฤษลงที่สนามบินแมนเชสเตอร์แล้วเราไปประเทศอังกฤษครั้งแรกเลยนะคราวนี้ก็คือรับน้องเลยจ้ะลงที่สนามบินปุ๊บเขาก็ประกาศเลยว่าระบบล่มคือแบบไม่เคยเกิดที่ไหนมาก่อนซึ่งเราก็ต่อแถวยืนรอตม.อยู่ประมาณ2ชั่วโมง2ชั่วโมงเนี่ยตั้งแต่เล่าเรื่องตม.มาตั้งแต่ไปเที่ยวประเทศอื่นๆมา2ชั่วโมงในตม.เนี่ยนานมากๆคือประเทศนี้เราเลือกเข้าตม.ไปพร้อมสามีเลยแต่ประเทศอื่นๆนะเราแยกกันเข้านะเพราะเรารู้สึกว่ามันน่าจะเข้าง่ายไม่มีอะไรให้ถามเพราะว่าเราไปบ่อยแต่ประเทศที่เราไปครั้งแรกเช่นอังกฤษอเมริกาเราก็เลยเลือกเข้าไปพร้อมกับสามีพอเข้าไปถึงเจอหน้ากันเขาก็ถามคำถามแรกเลยว่ามาทำอะไรมาเที่ยววันหยุดเหรอเราก็ตอบพร้อมสามีเลยว่าใช่ค่ะใช่ครับ คำถามที่สองคือถามว่าทำงานอะไรคือแบบว่าตัดทุกอย่างเลยจากถามว่ามาทำอะไรไปเป็นทำงานอะไรแทนที่จะแบบถามว่ามากี่วันอะไรอย่างเงี้ยคือสับขาหลอกเราก็เลยตอบว่าทำงานโรงงานสมุนไพรเพราะว่าเรากับแฟนอะทำงานที่เดียวกันใช่ปะกลับมาใหม่ว่ะถามว่าแล้วสองคนเนี้ยเป็นเพื่อนหรือว่าสามีภรรยากันเราก็ตอบคนเดียวว่าแบบว่าสามีภรรยากันแล้วมาอยู่อังกฤษกี่วัน ลูกชายขอเข้าคลิปด้วยคะแม่อ่านคลิปแป๊บนึงนะลูก ถึงไหนแล้วนะอ๋อเขาถามว่าอยู่กี่วันใช่ปะเราก็ตอบว่า13วันตามที่เราเขียนไปเลยเราก็ตอบเขาไปว่ากลับวันนี้วันนี้นะแล้วเราจะไปฝรั่งเศสต่อ แล้วคำถามต่อคือแล้วกลับไทยจากฝรั่งเศสเลยเหรอเราก็ตอบว่าไม่ใช่เราจะกลับไทยจากประเทศฟินแลนด์เดี๋ยวเราจะไปประเทศฟินแลนด์ต่อจริงแล้วเนี่ยเรารู้สึกสังเกตมาว่าคำถามของตม.เนี่ยเขาจะถามแบบตามที่เราขอวีซ่าไปอะว่าเราตอบตรงหรือเปล่าแล้วเนื่องจากว่าเราทำวีซ่าเองเนี่ยมีคลิปอยู่นะขอวีซ่า UK เอกสารยังเยอะเลยเพราะว่าเราขอวีซ่า10 ปีไงแล้วอังกฤษเนี่ยจะไปเที่ยวไหนบ้างจ้าโอ้โหแกคำถามเนี้ยเป็นคำถามที่เราแบบตอบอย่างร่าเริงมากเลยเพราะตั้งแต่คำถามแรกอะจนคำถามเนี่ยหน้าตาตม.เขาแบบเคร่งเครียดหน้าแบบไม่เล่นกับเราด้วยหน้าเฉยเมยมากเราก็ตอบว่าเราจะมาดูบอลค่ะจองไว้3คู่เลยแล้วพอเขาได้ยินคำว่าเราจะดูบอลใช่ปะตาเขาวาวแบบว่าเปลี่ยนจากหน้าเคร่งขรึมตอนแรกเป็นแบบเหรอคู่ไหนอะอย่างนี้เลยอะด้วยความที่เราลงเมืองแมนเชสเตอร์ใช่ไหมเราก็ตอบด้วยความภาคภูมิใจเลยไงว่ามาดูคู่แมนเชสเตอร์กับอาร์เซนอลค่ะก็เนื่องจากเราลงแมนเชสเตอร์ใช่ปะเราก็คิดว่าเขาเชียร์ทีมแมนยูไงแต่หลังจากเขาฟังอ่ะเขาหน้าคว่ำเลยว่ะคำว่าหน้าคว่ำที่คนอื่นเขาพูดกันที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนอ่ะเราเห็นจากตม.คนนี้ว่ะคือแบบหน้าคว่ำลงเลยแบบโมโหที่เราตอบ